เพิ่นเอินว่าโลกธรรมำแปดทำแปดประการที่เฮาทุกคนต้องพบพ่อพระภูมิพระภาคเจ้าเพิ่นว่าดูราพิคุทั้งหลายทำแปดประการที่ยังคงอยู่ในโลกอันเป็นฝายดีซีายบดีซีก็คือหมายถึงว่าฝายที่ปัจนาเพิ่นเอิ้นว่า อิทธารมฝ่ายที่ปารถนาสีประการและอณิถารมฝ่ายที่บูปารนาสีประการยังมีอยู่สรงทำแปดประการนี่เป็นสิ่งที่คงอยู่ในโลกที่เฮาเอื้นว่าโลกโลกคงอยู่ในโลกคงอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ในวัฏสงสารแห่งนี้และทุกๆคนตรงในพพพ่อ แมนแต่พัตถาคตเองก็ได้พบพ่อคือกันได้เจอคือกันโลกธรรมแปดประการอันที่หนึง่งพ่นเอิ้นว่ามีลาบเสื่อมลาบอันนี้ครูที่หนึ่งครูที่สองมีหยดเสื่อมหยดคู่ที่สามมีสรรเสริญ ก็ยอมมีนินทาครูที่สีมีสุขย่อมมีถุกไอ้ท่ามาเบิงคูทำอิดมีลาบเสื่อมลาบคนบางคนที่เกิดมาในโลกนี้บางคนกน็เกิดมากับเพียร้พมด้วยทรัพย์สมบัติวัตถุเข้าของรวมทั้งพอแม่์อูนเป็นที่หัก บางครั้งเกิดมากระทุกยากลําบากยากให้เข็นใจเข้าสิกินกับโบมีเข้าขัดแรงแก่งขัดเหมาะนะแต่คนทั้งหลายเราวนั้นเม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยคนบางคนเกิดมาแล้วรวยแต่สุดท้ายก็จนได้คนบางคนเกิดมาแล้วจนแต่สุดท้ายก็รวยได้อันนี้พเดิน่ามีลาบเสริมลาบ บางคนเกิดมารวยแต่อยู่ไปบุญก็ทุกจนจนว่าได้เป็นขอทานกน็มีในสมัยพุทธกาลก็มีคือกันเนีอันนี้คือความบุถียงเพราะฉะนั้นมีลาบเสื่อลาบหั่งได้ก็ทุกได้คือกันทุกได้ก็ะรวยได้คือกันนี่นาเลโกที่สองมียศกับเสือ่อมหยดคนบางคนเกิดมาอยู่ในตระกูลอันดีมีพอ่อแม่ปูญา่าตาย่าที เป็นเจ้าใหญ่นายโตมียศตำแหนง่งประธานประเทศนายกรัฐมนตรีห้องนายกือว่ารัฐมนตรีคณะผู้บริหารประเทศ,เทศสติบานเมืองเท,างทาง่างๆบางคนก็เกิดมากกับมีพ่อแม่จังสันก็สืบทอดได้บางคนก็ยักนัทประานสืบอทอด,ด,อซ,อทอดซ้ำกับคือตกจากตำแหนง่งโดยเหตุโดยปัจจัยของผู้เกี่ยวเองอานพั้นามียศเสื่อมยศ จากตำแหน่งสูงก็ลงมาสู่ที่ต่ำบางคนจากตำแหน่งต่ำก็ขึ้นไปสู่ที่สูงดนนี่คือความเสื่อมของยศของตำแหน่งครูที่สามมันมีสรรเสริญมีนินทาบางคนเหตด,ดีถึกสรรเสริญย่องโย่สมเซยหรือเมตเหตบอดีก็ถกอย่องโย่สมเซยจากบุคลคลกลุ่มเดียวกันคือบุคคลคนผ่าน บางคนเห็ดดีอยู่แต่บางครั้งกับบถึกยองยอสมเสยถึกยังถึงนินทาว่าให้ใส่ให้ไปสีสัดสีใส่ต่างๆบางคนก็ทุกใจท่อใจไปนําโบแมน่าเฮาเป็นคนดีแล้วมูสิย่องอย่างเดียวนะ,อ,ะอันนี้คือมีสาร,รเสริญยอมมีนินทาเคียงคู่กันไปแมนแต่พระภูมิพระภาคเจ้ากับถึกฮาบต้อง บมต้องเสียใจดอกว่าเป็นอย่างเจ้าของมูคือเว่าใส่วไปเฮ็ดบุญม่องนั่นไปกระทาดีม่องนี่กันยังมีคนเว่าคนจมขวัญอยู่โอ้ลงแต่วัดนางสมาธิหาะได้ละบ่ย่างกายเฮือละเอินใส่รถผู้เพินบกลงนามูหอกนะ,ะถ้าผู้เข้าวัดฟังธรรมลงน้ามูนะก็จะบวาให้กันอย่างเช่นแต่ส่วนหลายคนที่นินทามูมในทางบดีก็เป็นไดิเหตุเพราะเดี๋นวเฮือบโบภายแต่เอาตีนล้านน้ำ บาพายซอยบพรเด้อยางเดียวเพราะเอามือจุ่มมาตีนจุ่มพอ่มเห็ดในเฮือนข่อยขวะเอรอว่านินทาคนอื่นใส่หายป่ายสีคนอื่นว่าเสียดสีนินทาคนอื่นในทางทีบดีนี่วันนี้ผู้ที่ถือจังสั้นนะก็เป็นคนดีแต่ว่ามันถือเพื่อจะว่ามีสรรเสริญก็ยก่ยอมมีนินทาปัสจากโบไรเคียงคู่กันไปวันนี้มีสุขกับมีถุกสุขได้กับถูกได้ถูกได้กับสุขได้ บมมนตท่ว่าเจ้าเป็นคนดีแล้วเจ้าสิสุขยางเดียวเคนในโลกนี่มีทั้งดีทั้งสัวก็คือว่าอะไรเฮ็ดดีกับโมเมนว่าเขาสิ้ยองเฮาบางครั้งเขากดดาก็ปล่อยใส่ให้ไปสีเฮ็ดซัวกับโมเมนว่าเขาจะทำให้ย่างเดียวบางคนเขาก็ย่องเขาจุดประสงค์เพื่ออย่างเพื่อให้เฮาซัวลงไปสังเกตไหมลูกหลานคนอื่นคนส่วนหหายแล้ววะ เห็นลูกหลานคนอื่นได้ดีนี่อิฉาเลยบอคอยมีมุทิตาบอคอยยินดีน้อิฉาต่างห่อนเบิงเอ้ยแล้วก็เสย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 มาคบว่าคอยบริสุทธิ์บริถูกธินําส่วนหลายก็จะเป็นทุกข์หลายกว่าคืออิฉาเป็นยังไงคือได้ลูกเหลียวบางลูกเจ้าของแล้วก็ได้นั่นนะเหรือวบางครั้งก็ได้ลือลูกตัวเองก็อิศาไปแต่ว่าเสยเสยมาลูกเจ้าของได้ดีเนี่ย โอ้ยสุดยอดแล้วความดีใจพอ,อยังแบกขึ้นคอแห่อ้อมแล,อลแ,อแล้วครหลวงเว้งจันหมดแล้วความดีใจของพอ่อของแม่ที่มีต่อลูกนะะดีอกดีใจอันนั้นเป็อเออหรอความสุขสุขที่มันเกิดขึ้นมันนี่ถ้าลูกบ่ได้ดีได้ก็เป็นทุกข์เสียอ,อกเสียใจคือบ่ได้คือเพิินคือบุคอลูกเพิินบุคือหลานเพิิน โดยเฉพาะอยู่เขตนอกเขตบ้านอาจารย์นะว่าขวัญบ้านเจ้าของกันถ้าผู้อื่นลูกผู้อื่นได้ดีในข้างบ้านนี่เราได้มันเบ้ากันนะนะศพกับเบะพุ่นเบะพี่โอ้สุยยอดตั้งกลุ่มใส่กันแถวบ้านอาจารย์เพราะว่าแต่ถ้าลูกผู้อื่นไม่ได้ดีอมันสัวขอไปคือพ่อคือแม่มันเพาะว่า เวลาเขาสัวแวต่ั้นนี้พ่อเมยเขาก็บริสัวนีผู้ใดไนนะ้ยังให้ลูกตัวเองสัวเนาะ,ะแต่ว่ามันสอนบ่ได้แล้วมันสอนในต่กายจิตใจมันก็ไดเ็เหตุเอาเองอบัดได้ดีพอได้ย่องได้พอ่อเมยแล้วดีได้หืมีแต่เอ้กระซำนั่นละภาวาเอาแต่ซำนั่นละพอนะแต่ถ้าผู้ดีนี้เบ้าหลายๆเป็นมือกับโบมัดสมเพลนเบ้านะดึงมาเมื่อแปลมาดึงหดปูญญาแต่ยา,ายมาไห้ โคตรเขาเป็นจังสั้นได้จังซีน่นั้นู่นนี่สารพัดอย่างอยู่ทางบ้านอาจารย์เป็นนะ,อ,ะอันนี้เ่นขวัญบ้านเจ้าของให้ฟังมาอ,อันนี้ปัญญาว่ามีความสุขและมีความถูกปนเปก,กันไปเห็นบอกอันนี้คือโลกธรรมแปดประการเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพ่อนะทุกคนเนเวนนายสัตย์หมายถึง ทั้งอินพม้มยมยักขุดนาคน้ำสัต์เดรฉานมนุษย์ปเป็ดสุรกายอันเิ่นเวนัยสั์ทั้งหลายต้องพ่อมเมนแต่พระอรหันต์าเจ้ากับเพ่ะเมนแต่ว่าภูมิภคเจ้าก,กับพ่อคือกันโดยเฉพาะการใส่ห้าการเนินท่านะพระพุทธเจ้ายัางพ่อหลายอ,อย่างทเทาหู้และพระเทศวัตฏ์อะไรเป็นครูอริเพนสารพัดอย่างใส่ห้าป่ายสี ไปจมควันกับผูนัน่นไปว่าควันกับพูนนี่วางแผนกับผู้นัน่นวางแผนกับพูนนี่พ่อคือกันภพคือกันพระภูมิพระภาคเจ้าปนดะว่นเตตะตาเมตตะต,ตาคตกะลีกบ่ได้นันเป็นธรรมที่คู่กับโลกเมื่อนคนเฮายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี่ยมพ่อแต่ความแตกต่างระหว่างคนพานกับบรรัณฑิตพ่อสิ่งเหล่านี่ ในฝ่ายคนพานถ้าพ่อสิงเ้านี่พ่อเขาเอิ้นว่าได้ลาบได้หยศมีความสุขมีการสรรเสริญกลุ่มคนพวกคนพานเขาจะดีใจห้องโหงสนันดีอกดีใจจนกลายเป็นความหลงเหลืองบางคนมีอำนาจลงในอำนาจทำให้เจ้าของ จากที่ถือคุณธรรมกลายเป็นทิ่มคุณธรรมใส่คุณธรรมมาบังหน้าในหนังสามกกเล่าปีตอนบบมีอย่างถือคุณธรรมเท่าชีวิตมาได้เป็นห้องเต้แต่งตั้งให้เพื่อนเป็นห้องเต้เหลืองในอำนาจบ่ฟังความกุ่นซื้อบ่ฟังความของคงเบ่งยกทัพไปตีพวกกกนอูนะ เซตบะกองดองแพรแ่ทับหยับยินคนเกือบล้านแต่ไปตีโบแพ้ย่อนลงในอำนาจโบฟังความคำต,ตักเตือนของคนอื่นแต่ตอนโบมีหยัางถือคุณธรรมเป็นที่ตั้งมาตอนมีหยัางตั้งกฎระเบียบขึ้นมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเองนี่อ้างว่ามีพระเดชต้องมีพระคุณหากชาตเอาพระเดชมาก่อนพระคุณ ก็เลยเห็นให้ชีวิตจิบหายวายวอดอันนั้มีตัวอย่างหลายในสมัยพุทธกาลก็มีลงในอำนาจอันนั้นคือนิสัยของคนพาฒหลงเหลืงบ้านี่พ่ายแพ้เน้ประสบกับความเสื่อมความเสื่อมทั้งสี่ลาบยศแล้วความนินทาความถูกก็ตีอกทกซ่วงห้องให้เสียใจ เช่นว่าบุคคลนั้นเป็นที่หักจากใบลูกหลานไปสั่งต่างๆลูกหักผัวแพงห้องให้ฟูมฟไฟเสียอกเสียใจบางคนเป็นบ้าเป็นงวะนะครับอันนั้นพ่นเอิ้นว่าถูกถึกโลกธรรมายที่บ่ดีอนัตานิถารมม์มันครบงำเลยบ้ฮู้นะ,ะบนีม้มาเบิงไยปราชดบัณฑิตเราพระอริยะสาวกทั้งหลาย เมื่อมีความสุขมีความถูกได้ยศได้ตำแหนง่งมีคนโยงโยศันละเซินก็เสยๆโอ้สิ่สงเหล่านี้มันเกิดขึ้นแก่เฮาเหตุใจิตใจวางเสยบม่ได้ยินดีแล้วก็ไ่ได้ยินหห้เมื่อมันเสื่อมไปเมื่อมีคนดินทามีคนเบาใ่ก็เสยๆเออมันไปแล้ะเดอกลาบยศไปละเดอกจากที่เขาโยงโยเฮาเขาดาเฮาลวเด้เขาใส่ใหายเฮาลวเด้ เออเบิงจิตใจคืออยากเป็นถูกเนาะโอ้มันเป็นถุกนะ่นเบิงเสยๆกับสิ่งเหล่านี้นั่นแหละคือความแตกต่างเพิ่งจงม่เป็นถุกเราพระอรหันต์ทั้งหลายนะจึงอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้เหตุให้ตนเองนะเสยๆกับทุกอย่างอยู่ระวังกลางของความสุขและความถูกจึงบบตกเป็นเหยื่อของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงจึงเป็นผู้มีใจสูงจึงเป็นผู้เผรสด หน,นไม่ออกเห็นบอกเราพระอาหารหันตะ์มาจากสาชะมาจากคนธรรมดาพระพุทธเจ้าก็มาจากคนธรรมดา,า,มา,า,รรมดาแต่อยู่ในตระกูลของกษัตริย์ภูมิอันจะกินหลายๆก็เฮาซื่อๆเป็นเจ้าท้ายซื่อๆแต่ความธรรมดาในที่นี้หมายถึงว่ามีเจ็บมีไข้มีปวดมีแก,มก่มีตายคือกันไหนบริต่างอย่างกันจังเฮาอันนี้แหละคือคือใจลักที่พระพุทธเจ้าเนอยักษซื่อให้เห็นคือข่อยก็มาจากคนธรรมดา แล้วค่อยก็สอนแบบธรรมดาให้เป็นคือคอ่อยคือเพลินพ้นทุกข์ด้วยวิธียังวิธีของเพลินก็คือวิธีธรรมดาแหละเพลินไ่นได้ไปห้องวิ่งวอรนขอ,อเ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงแต่เพลินกระทำาดยตัวเองแอ็งั้นทำของค่อยถึงสามารถเข้าถึงเจ้าได้เจ้าเข้าถึงทำค่อยได้ทำค่อยสามารถจาเข้าถึงเจ้าได้มันบูมเป็นของวิเศษมันบูมเป็นของวิโสที่ว่าเหนือ ความขาดคิดของเฮาเฮาสามารถเข้าถึงธรรมเพิ่นได้แองชั่นเฮายายา่พาพว่าคนส่วนหลายมักยานพระพุทธเจ้าเพิ่นเก่งพระพุทธเจ้าเพิ่นดีเพิ่นปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิบัติสอบเฮาเห็ดบ่ได้ดอกธรรมเพิ่นสูงโพดบ่ให้คิดจังสันมีแต่ว่าธรรมเพิ่นเฮาสามารถเข้าถึงได้เพิ่นก็คือคนธรรมดา,าเกิดแก่เจ็บตายคือเฮานั่นละเพิ่นก็ออกมาจากท้องแม่คือกัน มีพอมิเมคือกันจะเกิดขึ้นได้เพ่นกับโบเมนยูบยูเราพุทธขึ้นขามกางอากาศพุทธขึ้นในบ้องไม่ไพโอเมนมีพอมีเมคือก่นจะเกิดขึ้นได้พระพุทธเจ้านะเจะ้าชายชิทธัตถะเฮานั่นนะท่านในเฮาวางใจเป็นกลางให้เข้าใจในธรรมโลกธรรมแปดประการก็ดีในเข้าใจในธรรมขอพระพุทธเจ้านั่นละ่ะว่าเฮาสามารถเข้าถึงได้อ วางใจให้เป็นกลางวางใจให้ถึกจุดแล้วเขาจะบทถูกะจะได้เนาะโลกธรรมแปดประกาศบุมีพูใ้ใดดีพ่นแองชันเมื่อเขาเหตุด,ดีคนสรรเสริญยองยอกษาตรทบุญเขาเหตุด,ดีคนดาติสินิทากษาตรทูบุญได้เงินคํามากกษาตรทบุญเสียไปกษาตรทบุญคนมาลักเครื่องกษัตริย์คนออามาให้กษาทุิ ย่ำสุขใจกษสตธุูกย่ำถูกใจกอุศลถูกถูกละโนจนี่เนาะเบิง้งมันให้เขา้าใจอย่างฉันและชีวิตเขาจะเจริญเด้อ่างฉันฝากไว้สำนันท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมก็ขออ้างอิงคุณภศษีรัตนตรยัยคุณความดีคุณศีลคุณธรรมที่เฮาทานทั้งหลายได้กระเหตดได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติในขณะปัจจุบันนี้ก็ดีจงหลอมรวมลงเป็นตบะเตสะภรวัปัจจัย หนูนนำทรงอุ้มสู้ยู่หนูนให้ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกทานมีแต่ความสู้ความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยขคาะเข็นเว้นภัยโรคาพยาธิอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวงจงวินาศไปจงพากันเจริญยิงย่งยิขึ้นไปในอายุมีอายุมั่นยืนห้อยเศ้าประวัติษา จเจริญโดยวันนามีวันนะผิวพันธ์ผองใสเป็นทีนาทัศนาของเรามนุษย์และเทวดาทั้งหลายจเจริญโดยสุขามีความสุขทั้งกายและใจ,จะเจริญโดยพละมีพละกำลังอันแห้งกะสุขภาพเข้มแข็งจเจริญโดยอริยญ,ญาณญธรรมนิยานิกธรรมอันประเสริฐกล่าวคือมรรคผลพณนิพานโมทุกคนทุกทานด้วยเถิด